สวัสดีครับผมเอสครับ
สวัสดีครับผมแอร์ครับ
ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งกับรายการ เอสแอ
แชร์หนัง
ครับวันนี้ก็โอ้โหมีหลายเรื่องหลายราวครับคุณแอครับ
ครับเพราะว่าแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องมาคุยกันเรื่อง Box Office แล้วก็หนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์
ครับที่บอกมีหลายเรื่องหลายราวก็เพราะว่าหนังที่เข้าสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
เอ่อมีหนังที่ทำให้เราตื่นเต้น
อ่า
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่เรียงแล้วก็รายงานกันเป็นเอ่อตอนตอนท่อนท่อนกันไปเลย
เป็นตอนเลยนะ
เออเริ่มเพราะมันมีหนังแบบภูมิภาคด้วยไง
ครับผม
อ่ะนะก็เอาเราเริ่มที่ รายได้ box office ไหมครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน
อ่าครับผมโดยเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับว่ารายได้ที่เรานำมารายงานนี่คือ
นะครับ
นับรวมเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เชียงใหม่นะ
ครับ
ครับผม
อันดับสิบครับเอมม่า รายรับไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ
อ่าตลอดการฉายนะครับทำไป ห้าแสนสี่หมื่น บาทครับผม
กับอันดับที่เก้าครับ Batman Begins นะครับก็ทำรายได้ไป หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยห้า บาทครับ
อ่าตลอดการฉายนับเฉพาะที่นำกลับเข้ามาฉายอีกรอบหนึ่งนะครับก็ทำไป หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยห้า บาทครับผม
ครับอันดับที่แปดครับ The Dark ทู
อืม
อ่านผิดเลย
<laughs>
อันดับที่แปดครับ The Dark Knight Rises นะครับก็
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทครับ
อ่าตั้งแต่นำกลับมาฉายใหม่นะครับก็ทำไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทครับผม
อันดับที่เจ็ดครับ Guns Akimbo นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทครับ
อ่าตลอดการฉายทำไปแล้วหนึ่งล้านสามแสนบาทครับผม
อันดับที่หกครับ The Dark Knight ทำรายได้ไป สามแสนสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับ
อ่าตั้งแต่นำกลับมาฉายใหม่ก็ทำไปแล้ว สามแสนสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับผม
ครับอันดับที่ห้า Fantasy Island นะครับทำรายได้ไป สามแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบแปด บาทครับ
อ่าตลอดการฉายทำไปแล้วสองล้านหนึ่งแสนบาทครับผม
อันดับที่สี่ครับ Vivarium ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาทครับ
อ่าตลอดการฉายก็ทำไป ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาทครับผม
อันดับที่สามครับ สามสิบสอง มาลาซันยาสตรีทนะครับทำรายได้ไป เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ
อ่าตลอดการฉายทำไป เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน สามร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
อันดับที่สองครับ Trolls World Tour นะครับทำรายได้ไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด
อ่าตลอดการฉายทำไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ครับผม
อันดับที่หนึ่งครับ มนต์รักดอกผักบุ้งเลิกคุยทั้งอำเภอ
ครับ
ทำรายได้ไป สองล้านเจ็ดหมื่นสี่ร้อยสามสิบ
ครับผม ส่วนตลอดการฉายทำไป สองล้านแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเหมือนรอบพิเศษ
อ๋อรอบเออเขามีเปิดรอบที่วันเดียวกับที่เขากาล่า
ก่อนด้วย ใช่ ใช่
อ่า
งั้นก็เลยรอบรายได้รวมกับรายได้
ตั้งแต่
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเนี่ยเลยไม่เท่ากันนะครับ
อ่า ครับก็ดูจากสิบอันดับอันดับที่หนึ่งถึงสี่ครับคุณแม่เรามา
ครับ
พูดกันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เอ่อสี่อันดับแรกแน่นอนละเป็นหนังใหม่
เป็นหนังใหม่ที่เพิ่งเข้าไปหมดเลยนะ
อืมก็ที่ต้องคุยก็ต้องคุยเรื่องมนต์รักดอกผักบุ้ง
อืม
เลิกคุยทั้งอำเภอ
ใช่ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนังที่เปิดตัวด้วยจำนวนโรงที่เยอะที่สุดนะ แล้วก็เลื่อนฉายมา
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกติดโควิดไป
ครับ
ครับผมก็เลยเพิ่งได้ฉายเนี่ยแหละครับ
จำนวนตัวเลขเนี่ยหลายๆคนก็ เห็นตัวเลขเปิดสองล้าน
อ่า
ก็จะอาจจะบางคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันมันน้อยไปเปล่าวะ
อืม กับ กับที่เห็นกับการโปรโมทที่ผ่านมา
แล้วก็วันศุกร์ที่คุณรายงานไปเขาก็เปิดจำนวนตัวเลขของรอบนี่เกือบหกร้อยรอบอ่ะ
เยอะมาก เยอะมาก
เออก็ต้องบอกว่าเออถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่ผมต้องพูดตรงๆไปเลยว่าอาจจะน้อยไปสักหน่อย
ครับ อืมอืม
อ่าแต่
ครับ
หนังพวกนี้คุณต้องไปดูตัวเลขที่เป็น target
ครับ
คืออย่างอย่างจังหวัดทางภาคใต้เนี่ย
อ่า
มีสายรายงานมา
ว่า
แน่นนะ
ถล่มทลายเลย
แน่นเขาก็บอกว่าเพราะว่าหนังเรื่องนี้จริงๆคนรักคุณเอกชัยเยอะ
อ่า ใช่ แล้ว
แล้วก็ดารา
น้องเจนนี่ น้องลิลลี่
ดาราซีเลบนักร้องต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ทางภาคใต้
อ่า ใช่ใช่
ทำให้รายได้ทางภาคใต้เนี่ยตัวนี้ผมมีสาย
ครับ
สายส่งตัวเลขมาให้ผมดูละ
อ่า
สายส่งมาให้ผมแล้ว
เป็นไง
เขาบอกทะลุไปสิบสอง สิบสามล้านแล้ว
โอ้โหถือว่าเยอะนะ
ทั่วประเทศนะ เออเขาบอก
ถือว่าเยอะนะ
เขาเขาบอกว่ามันสิบสอง สิบสามล้านแล้วแต่ตัวเลขที่กรุงเทพแน่นอนแน่นอนว่ามันมันมันอยู่ที่สองล้าน
ครับ อืม
มันอาจจะเป็นดัชนีชี้วัดว่าเอ้ยคนกรุงเทพหรือว่าคนต่างจังหวัดเองที่อยู่กรุงเทพก็ยังยังไม่ออกไปดูหนังเต็มที่หรือ
อ่าอ่า อ่า มีส่วน
ยังไม่ได้สนใจในตัวภาพยนตร์เรื่องนั้นๆด้วยหรือเปล่า
ใช่
แต่ช่วงที่มนต์รักดอกผักบุ้งฉายเนี่ยจริงๆมันมีเรื่องผักบุ้งเยอะ
อืม ยังไงครับ
จริง มันวันนั้นผมก็หาข้อมูลเนี่ย
อ่า
เอ่อพวกผักบุ้งมันมีอะไรบ้าง ผักบุ้งไทย
อ่า
ผักบุ้งจีน
หาเพื่ออะไร
ไม่ใช่ วันนั้นผมก็คลิกไปดูมนต์รักดอกผักบุ้งพอดีมันขึ้นข้างๆเพลงบอดี้สแลมก็ออกผักบุ้งลอยฟ้าเหมือนกัน
อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่า
เออ มันช่วงนี้มันมีเรื่องเรื่องเรื่องผักบุ้งเยอะ
เยอะ
เออเพราะนั้น
ทั้งหนังทั้งเพลงนะ
เออ ทั้งหนังทั้งเพลงก็ต้องติดตามต่อไปครับ มนต์รักดอกผักบุ้งจากกระแสปากต่อปาก หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ว่าสัปดาห์ถัดๆไป หรือวันต่อๆไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้วันจันทร์
อ่า
ที่ ยี่สิบเก้าเอ่อ
ครับ
รายได้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันศุกร์เราก็มีอัปเดตทีนึงอยู่ละ
มีเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเป็นหนังไทยนี่ต้องบอกว่าเรื่องรสนิยมเนี่ยเราไม่ถกเถียงกัน
ใช่แล้วแต่คนชอบนะ
บางคนเออบางคนจะไป จะไป ไปดูถูกหนังเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้ รสนิยมมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่เพราะว่าอย่างว่า
เออ ผมเห็นใน ใน ใน เขาเรียกว่าในเพจ
คอมเมนต์นะ
เออ แล้วผมก็ไปอ่าน แล้วผม ผมไม่ได้เชียร์หรือว่าไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย สำหรับแฟนที่ชอบบางอย่าง
ครับ
เขาก็ชอบหนังที่เขาแบบเสพอะคือ
ใช่ใช่
คือเหมือน เหมือนแฟนเขาชอบแบบเนี้ย คุณจะไปดูถูกรสนิยมเขาไม่ได้
ใช่ มันก็เหมือนอาหารนะคนหนึ่งชอบจานนี้อีกคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ก็แล้วแต่
เออ อืม อันนี้ก็แล้วแต่ท่านถ้าท่านชอบท่านก็ซื้อตั๋วเข้าไปดู
ใช่ ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ หนังใหญ่สุดของ ของ ของวีคแล้วเราก็เราก็
ของวีที่ผ่านมานะ
เอา แล้วดูแวะเข้าไปดูย่าน ย่าน ย่านผีดุไหม ย่านผีอยู่
ย่านผีอยู่อ่า
ก็ตัว ตัวเลขหนังผีช่วงนี้ หนังผีเข้าเยอะ
เขาเยอะมากเขาเยอะมากเพราะว่าอย่างในอันดับนี้ก็มีทั้งแฟนตาซีไอแลนด์หรือทั้งวิวาเลียมที่เป็นแนวขยับขวัญหน่อย
อืม อืม
ก็ประมาณสามเรื่องเลยนะที่อยู่ใน
ก็ถือว่า
โรงภาพยนตร์ตอนนี้
ทุก ทุกสัปดาห์ เกือบทุกสัปดาห์
ใช่ใช่
มีหนังผีตลอด
มีหนังผีให้ดูตลอด
นะครับ ก็เลือกดูครับว่าท่านชอบหนังผี เอ่อ ย่าน ย่าน
ผีย่านผีอยู่
ย่าน
ย่านไหน
ย่านสเปน
อ่า
ย่านอเมริกา เดี๋ยวตอนรายงานหนังใหม่มีอีกย่านหนึ่งละ
มี
อืม
มีอีก
ก็เลือกย่านเอานะครับว่าท่านชอบหนัง เอ่อผีย่าน
เรียกว่า เรียกว่าชุกชุมเลยล่ะ
เออ เหมือนยุงเลยช่วงเนี้ย
<laughs>
ระวังยุงลายด้วย ช่วงเนี้ยย่านหลายย่าน เดี๋ยวลองดูครับว่าตรงรายงานหนังใหม่มีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วมีข่าวเสริมอีกสักนิดนึงนะ สำหรับพอเรารายงาน box office ไปแล้วก็เลย เลย เลยแจ้งข่าวเสริมนิดนึง
ครับ
Tenet กับมู่หลานเลื่อน
เลื่อนแล้วนะ
อืม
คือทีแรกเนี่ยเทเน็ตแกเลื่อนก่อน
ครับ
แกวางไว้สามสิบเอ็ดกรกฎานะ
ครับ
แล้วแกก็พยายามจะต่อสู้แรงเสียดทานมากเลยที่จะไม่เลื่อนสุดท้ายแกเลื่อนนะไปสิบสองสิงหานะ
ครับ ครับ
พอเทเน็ตเลื่อนเอา
มู่หลาน
มู่หลานอยู่ทำไมอ่ะ
เลื่อนไปด้วย
ควบม้าตามเลย
ตอนนี้มู่หลานก็เลื่อนไป ยี่สิบเอ็ด สิงหา
ใช่จากเดิมเนี่ยแกวางไว้ยี่สิบสี่กรกฎานะ
อ่านี้
พอโนแลนพี่ปะป่าโนแลนแกไปปุ๊บเอามู่หลานควบม้า
เหรอ ก็
เลื่อน
อันนี้แจ้งให้ทราบสำหรับแฟนๆ
ใช่ใช่
อ่า คริสโตเฟอร์โนแลน
ครับ
ที่อยากจะดู Tenet
รวมถึงแฟนมู่หลานนะ
ก็
แฟนๆดิสนีย์ก็ต้องอดใจรอกันอีก
ที่จะ ที่ เหมือนกำลังจะเข้าจะเข้าเลื่อนไปแล้วนะ
เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปแล้ว
สิงหาคมนะครับสิงหาคมนะครับอ่างั้นเดี๋ยวเรามาเข้าหนังใหม่กันไหม
ครับ อ่าได้
นะ รายงานหนังใหม่ที่จะเข้าสัปดาห์นี้นะครับ ก็โอ้โหมีหลายเรื่องเหมือนกัน
วีคนี้หนังเยอะนะ
อ่า อืมเอาเรื่องอะไรก่อนหนังไทยก่อนไหมเพราะว่า
ครับ
เออผมเนี่ยก็ชอบเชียร์หนังไทย
อืม
เพราะว่าเออคือหนังไทยเนี่ยมันก็เป็นอุตสาหกรรมหลัก
ใช่
ของบ้านเราผมก็เลยเอาเกริ่นหนังไทยขึ้นมาก่อนแล้วกันอ่ะเกมเส้นผี
ครับ หรือว่าเช็คอินช็อกนะ
โอ้โห
ก็คือหนังเนี่ยพูดถึงแบบรายการเรียลิตี้สุดฮิต
ครับ
ก็คือมีกลุ่มที่อยากจะไปลองดีคว้าเงินรางวัล
ครับ
แกก็เลยลองไปสมัครที่เรียลิตี้แห่งนี้แหละเขาให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลร้าง
อืม
เรียบร้อยครับต้องเจอผี <laughs> ต้องเจอผีอยากได้เงินต้องเจอผีก่อน
อันนี้เป็นย่านไทย
ด้านไทย
เกมส์
คืออยู่สเปนก็เจอ
อืม
อยู่ไทยก็เจอ
อันนี้เหมือนเรียลิตี้เหมือนเอ่อเอ่อรายการเรียลิตี้ด้วย
ใช่ใช่
อ่า แล้วก็มีคุณป๋องกพลทองพับเจ้าพ่อผี
ใช่ เจ้าพ่อผีคุณแฮกพารันยู
แล้วก็มี อ่า แล้วก็
ก็คุณแน็กชาลีนะ
อืมก็
ไม่รู้ว่าจะจะมีสกูบี้ดูอะไรในในหนังหรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจ ก็ช่วงนี้งานเขาชุมนะ
ใช่ใช่ต้องเจอ
ก็จะมาแล้วก็มาเกมเส้นผี
เจอเส้นผีอีก
ลองดูครับ เอ่อ ใครที่ชื่นชอบหนังไทย แนวสยองขวัญก็เรียนเชิญเกมเส้นผี
ครับ เจมเส้นผี
อ่ะ หนังผีสักเรื่องไหม
อ้าวโหเยอะจริงๆนะ
อืม นี่ก็อีกย่านหนึ่ง
อันนี้มาจากโมร็อกโกเลย
อาชูรา
ครับ
มันกลับมาจาก ยู เอส เอ
มันกลับมาจากหนังโลก
เอาเหรอ
ฟอนต์เขาฟอนต์โปสเตอร์เขาเหมือนเหมือนยู
เหรอ
เอส เอ อ่านหนังโลก
อาจจะเป็นกิมมิค
เหรอ
ไอ้ไม่
ทั้งที่หนังก็ไม่ใช่หนังอเมริกานะ
ไม่ ไม่รู้ไง ไอ้คนบางทีไอ้เวลาทำฟอนต์ไทยเนี่ยบางทีทำเท่ไปหรือยังไง ผม
อ๋อ
ตอนแรกผมอ่าน ยู เอส เอ จริงๆ
อ่ะ
อ่านยากก็
มีหลายคนทักเหมือนกัน
เออ
ว่ามันกลับมาจาก ยู เอสเอ
ฝากไปบอกทางค่ายเขาด้วยว่า ทำให้มันเหมือนนรกหน่อย ไม่ดูเป็น
โอ้โห
ยู เอส เอ อ่ะไป
ได้
ว่าเรื่องย่อคร่าวๆครับ
ก็คือเป็นเรื่องราวของอาลีนาเดียสเตฟานนะ แล้วก็ซาเมียคือแกเป็นเด็กสี่คนแกกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลอาชูราเขาบอกเป็นเทศกาลของชาวโมร็อกโก
ครับ เทศกาลอะไรอาชูรานี่คืออะไร
เป็นเทศกาลของชาวโมร็อกโกมันเฉลิมฉลองความสุขกันก็จะเด็กก็จะแต่งตัวเป็นผีๆอะไรเงี้ยออกมาคล้ายๆฮาโลวีน
อ๋อ อืม ครับ
กำลังฉลองอยู่ดีซาเมียหายเพื่อนหาย
อืม
แล้วก็หายไปเลย
ครับ
หลังจากนั้นยี่สิบปีต่อมาซาเมียแกกลับมา
เหรอ
พร้อมกับบางสิ่งบางอย่างไม่รู้อะไร เหมือนเป็นตัวปีศาจอะไรบางอย่าง
โอ้
อันนี้ก็ต้องไปดูในหนังนะว่า
ฟังดู ถ้าฟังแค่พล็อตนะ
อ่า
ผมก็ดูตัวอย่างมาละ
อ่าเป็นไง
มันก็มีกลิ่นอายของอิด
อ่าเพราะเป็นเด็กๆแล้วก็มีปีศาจมีอะไรนะ
แล้วก็มีกลุ่มๆ ถ้าเรา ถ้าเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ Stranger Things หน่อย
อ่าอ่า
อ่ะ ก็ลองดูครับ อาชูล่า นานๆทีเราจะได้ดูหนังจากโมร็อกโก
โอ้โหแทบผมไม่ไม่เคยดูเลยนะ
ไม่เคยเปล่าผมไม่เคย แต่ผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีหนังโมร็อกโกเข้าไทยด้วยหรือเปล่า
เออ ใช่พอพอพูดถึงโมร็อกโกหนุ่นคิดถึงแต่คาซาบลังกาอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 ใช่ หนังจากโมร็อกโกเลยครับ Made in Morocco
ใช่
ย่านโมร็อกโก อาชูล่ามันกลับมาจากนรก
อ่าเรียกว่ามาตีย่านสเปนบ้างล่ะ
อ่ะลองดูครับใครที่ชอบเอ่อ
ครับ
ผีอีกย่านหนึ่งผีแปลกๆหน่อย ที่เราไปดูบางทีผมดูหนังเนี่ยผมว่ามันมันได้อีก feel หนึ่งนะคือเวลาเราดูหนังต่างประเทศที่ประเทศที่เราไม่รู้จัก
ใช่ฉากหลงฉากหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ
เรา เราก็จะเห็นแบบบ้านเมืองแปลกไปวิถีชีวิตผู้คนมันมันเหมือนได้ประสบการณ์
ใช่ใช่ ใช่
นะครับหนังโมร็อกโกเรื่องนี้ครับก็ ใครชอบหนังผีก็เรียนเชิญ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง เป็นแอนิเมชันดีไหมฮะ
ใช่มีมาสองเรื่องเลยนะแอนิเมชัน
อ่า เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องนี้นี่มีคนติดตามเยอะ
แฟนต้องบอกว่าแฟนคลับเยอะเลยล่ะสำหรับ
หนาแน่นหนาแน่น
My Hero Academia นะอันนี้เป็นภาค The Movie ใช้ชื่อว่า Hero Rising
อืม
เออหนังก็จะพูดถึงเหล่านักเรียนชั้นปีหนึ่งห้อง A นะ
ครับ
คือพวกพระเอกนี่แหละแกก็ต้องไปฝึกวิชาที่เพื่อที่จะเป็นฮีโร่
ครับ
ทีเนี้ยแกก็ต้องไปอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง
ครับ
ก็ดันไปเจอศัตรูชื่อนาย
อืม
เป็นวายร้าย
นาย
นาย
อืม
ก็เลย <laughs> คือทำไม
<laughs> มันเหมือนชื่อคนไทยอ่ะนายเออ
<laughs> นายนายเงี้ยเหรอ
เออนายนายเป็นไงสบายดีไหมอ่ะต่อต่อ
นายก็เลยมาบุกโจมตีเกาะแห่งนี้นะพวกพระเอกกับ
โอ้
ออนออไม้ออไม้นี่คือเป็นตัวละครที่เป็นไอดอลของเด็กๆในเรื่อง
ชื่อแต่ละชื่อออไหม
ก็ต้องรวมพลังความเป็นฮีโร่เนี่ยเพื่อที่จะมาพิสูจน์กันละ
ครับ
สู้กับนายซึ่งเป็น villain นะ
ครับ
เรียกว่าแฟนคลับของ My Hero Academia ผมว่าต้องดูนะ
น้องผมว่ามีเยอะพอสมควร
ใช่ใช่ถือว่าดังเลยอะเรื่องเนี้ย
หลังๆการ์ตูนที่มีแฟนมาก <coughs> ที่สร้างจากหนังสือก็เหอะ
ครับ
หรือสร้างจากทีวีซีรีส์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่
ครับ
เอ่อหนังจะประสบความสำเร็จอะเพราะมันมีคน
ใช่เพราะว่าฐานแฟนคลับเขาแน่นนะเขาให้การสนับสนุน
แน่นคน คนที่ชอบเนี่ยพร้อมพร้อมพร้อมอุดหนุนเลยล่ะ
ใช่ ครับ
ก็สำหรับแฟนคลับครับ My Hero Academia Hero Rising
ครับ
ก็เรียนเชิญนะ
แล้วก็เสริมนิดนึงครับเหมือนมีรอบรอบพิเศษไปก่อนหน้านี้นะ
นะครับ
กระแสตอบรับดีนะ
อ่าฮะ
ที่ผมเห็นในเพจอ่า
โอ
เห็นเขาคุ้ยกันว่าเอ้ยว่าเจ๋งทีเดียวล่ะ
ได้ได้ลูกผมยังไม่โต ถ้าลูกผมโตผมจะพาไปดู
อ่าอ่าแน่นอนว่าเด็กไทยก็ต้องดูการ์ตูนญี่ปุ่นนะ
ครับ อืมใช่ใช่อีกเรื่องหนึ่งนะการ์ตูนญี่ปุ่น
ครับ
อากิระ
อากิระนะอันนี้เรียกว่าแฟนรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผมว่าต้องมาล่ะ
โอ้โหเป็นเขาเรียกว่า อากิระนี่ถ้าผมจำได้เนี่ยเพราะเพราะว่ามันเอ่อ มันถูกผลิตตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดแปด
โหอ่ะ
ตอนออกฉายอะ
อ่ะครับ
ออกฉายที่ญี่ปุ่นนะนะเก้าแปดแปด
ครับ ก็คลาสสิกมาจนถึงทุกวันนี้นะ
โ
ไม่ว่ายังไงผมว่าคุณต้องเคยเห็น ผ่านเสื้อผ่านงานศิลปะผ่าน reference ทั้งหลายอ่าใช่ยังคลาสสิกอยู่
สามสิบปีอ่ะ สามสิบปี คือ คือต้องบอกว่าหนังอากิระเนี่ยข้ามยุคข้ามสมัย
ใช่
และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับหลายๆท่าน
ใช่
ที่จะดึงฉากหลังแล้วก็พล็อตวิธีคิดต่างๆ
ใช่
ของอากิระมา
หรือว่าพวกยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะเรียกว่า
ล้ำ
คลาสสิกเลยล่ะ
หนังหนังเขาเรียกว่า ก่อนการ
ใช่ใช่
ล้ำ แล้วนี่คราวนี้กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชันนั้นแหละ
ครับ เวอร์ชันนั้นเลย
กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่ง อืมครับ
แล้วก็มีจะเอาเข้าโรง IMAX ด้วยนะ
ครับ IMAX ด้วย
IMAX ด้วย
ต้องดู IMAX ดิ
ผมว่าผมจะตีตั๋วไปดูซะหน่อยละ
คราวที่แล้วบอกยังไม่มีเงิน
กันไว้ให้กับสำหรับอากิระเลย
อ๋อ
กันไว้ให้สำหรับอากิระเลย
ครับ อ่าสำหรับคนที่ไม่รู้จักอากิระเอาย่อ
ก็คือการ์ตูนเนี่ยครับจะเล่าถึงโตเกียวในอนาคตนะเขาเรียกว่านีโอโตเกียว
ๆครับ
ก็คือจากเมืองที่เมืองหลวงที่ทันสมัยนะ แต่ว่าภายในเนี่ยเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันของนักการเมือง
ครับ
บ้านเมืองนี่ก็ล่มสลาย
ครับ
โดยที่หนังเนี่ยจะโฟกัสไปที่ตัวละครชื่อคาเนดะกับเทสึโอะนะสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนรักกัน
ครับ
เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเทสึโอะเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุจนถูกทางทางรัฐบาลเนี่ยจับไปทดลองให้มีพลังจิต
อืม
แล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวตามมาล่ะ
โอ้โห
เรียกว่าคลาสสิกอะเรื่องเนี้ย
ต้องดูครับผมก็อยากดูในระบบ IMAX เองด้วยสำหรับแฟนเก่าๆเอ่อตอนนี้ถ้าเป็นปีหนึ่งเก้าแปดแปดก็น่าจะ หลายคนน่าจะเป็นพ่อคนละ
สาม สามสิบสี่สิบอัพนะอ่า
อืม ก็เรียนเชิญครับอากิระ
ใช่
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งมาข้ามมาอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ อันนี้หนังเก่าแต่ว่าเอามาเข้าโรงอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
โจโจ้
โจแรบบิทนะโจโจแรบบิทซึ่งคิดว่าหลายๆคนคราวที่แล้ว
แรบบิท
ไม่ทันได้ดูนะ
อืมอืมอืม
อันนี้อันนี้ก็เป็นโอกาสของของแฟนหนังคุณภาพนะครับ
นี่ต้องดูในโรงเลย โจโจ้แรบ
เป็นไงเป็นไงผมยังไม่ได้ดู
ผมดูละ
เป็นไงครับ
เออผมว่ามันเป็นงานของ
ไทก้าไวทิที่
ผู้กำ ผู้กำกับทอเนี่ยนะ
อ่า
ก่อนที่เราจะรอ Love and Thunder
ครับ
งานเนี้ยแกเล่นเองด้วยไง
อืม
อืมแล้วมันเป็นเอ่อออกเชิง comedy นำแต่มันเป็น
ครับ
black comedy ที่
อืม
ภายหลังเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างเจ็บปวดรวดร้าวแต่ประทับใจ
อืมอืมอืม ครับ
ผมก็แนะนำครับว่าสำหรับคนที่ชอบงานคุณภาพแล้วก็ออกมา มองโลก แบบสดใสนะ
อืมอืม
เอ่อโจโจ้รับบิดเป็นทางเลือกของคุณแล้วต้องดูในโรงด้วยนะ
ครับ อืมได้ได้อ่ะ
อืม นะครับก็โจโจ้รับบิดครับเข้าอาทิตย์นี้เหมือนกัน
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับมา อ่า The King Maker
นะ ครับอันนี้
แด่ลูกผัวและตัวฉันเอง อีเมนดามาโกส
อืมอันนี้หนังจากทางด็อกขับนะเป็น
อืมสารคดี
สารคดีซึ่งผมว่า เรียกว่าแฟนคลับเขาแน่นอยู่แล้วล่ะของทางด็อกขับ
ครับ
ก็หนังก็จะพูดถึงอีเมลดามาโกสนะครับ ก็คือไปตามชีวิตนางแหละก็คือนางเป็นอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งนะก็คือจะมีไลฟ์สไตล์ของฟิลิปปินส์ที่มีไลฟ์สไตล์ที่ฟุ้งเฟ้อหรูหรา
ครับ อ๋อ
สารคดีเนี่ยก็จะติดตามชีวิตเธอ ซึ่งเธอเนี่ยพยายามที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ลบล้างอดีตที่ฉ้อฉล แล้วก็แทนที่ตัวเองด้วยภาพใช่
ของฟิลิปปินส์ อืม
ด้วยภาพลักษณ์แม่ผู้แผ่ความรักอันไพศาลแก่ประเทศชาติ
โอ้โห คอหนังที่ติดตามสารคดีอยู่แล้วความเข้มข้นของ The Kingmaker น่าจะทำให้
อ่า
ทุกท่านได้ เอ่อ เรียกว่าไงเอ่อเพิ่มสารความรู้ เพิ่มสารประสบการณ์ชีวิต
ใช่ใช่ ครับ
เข้าไป The Kingmaker
หรือว่าใครที่สนใจเรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้นะ ผมว่าชอบนะ น่าจะรสชาติประมาณนี้
เหรอ คุณจองหลายเรื่องนะ
ก็น่าน่าสนใจวินถือว่าถือว่าหนังน่าดูทั้งนั้นเลย
อ่ะเข้าที่ไหนเรื่องเนี้ย
ก็ The Kingmaker นะครับ เข้าที่ เอส เอฟ แต่ว่าจำกัดลงนะไงก็ลองเช็คดูแล้วก็รวมไปถึงถ้าวันที่
อืม
สิบหก เนี่ย หนังจะขยับไปเข้าที่ House สามย่าน Bangkok Screening Room แล้วก็ Lido Connect นะ
ครับ ก็คนที่ชอบหนังสารคดีก็ติดตามครับ The Kingmaker
ครับผม
เรื่องสุดท้าย
อันนี้ก็มาแนวการเมืองเหมือนกันนะ
เออ มีฮิตเลอร์เหมือนกัน
มิสเตอร์โจน
ถอดรหัสวิกฤตพลิกโลก
โอ้โหทำไมมันนางครับทำไมอ่าน
อ่ะ
spoil มันนางมันนางแอคชั่นมันมีพลิกโลกเงี้ยเหรอ
อ้าว ก็ มันดูให้มันตื่นเต้น มันมีพลิกโลกอ่ะ
อ๋อ
ถอดรหัสวิกฤตพลิกโลก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
หนังนะพูดถึงกาเลตโจนแกเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่แบบว่าเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน วันหนึ่งเนี่ยแกก็ได้เข้าไปสหภาพโซเวียตนะ คือแกกล่าวว่าจะไปสัมภาษณ์สตาลิน
ครับ
ปรากฏว่าเข้าไปเนี่ย อุ๊ย พบกับว่าบ้านเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยความยากจนประชาชนเดือดร้อนนะ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยรัฐบาลก็ปกปิดเอาไว้
อืม
เออ คือแกก็เลยต้องต่อสู้เพื่อแฉความจริงบางอย่าง ทั้งๆที่ชีวิตแกเนี่ยอาจจะตกอยู่ในอันตรายนะ
ครับ
มิสเตอร์โจน
ซึ่งแสดงโดยปีเตอร์สกาการ์ด
ครับ แล้วก็มีวานเนซ่าเคอร์บี้นะ จาก Hobbs and Shaw ผมว่า
ครับ ก็เป็นหนัง
หลายๆคนชอบเธออยู่
คุณภาพ
ใช่
ที่ที่บอกเล่า เอ่อ
เรื่องราวในประวัติศาสตร์นะ แล้วก็ลิงก์ไปกับเขาบอกว่าตัวละครนี้จะได้ไปพบเจอกับจอร์จออร์เวลด้วยนะ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้จอร์จออร์เวลไปเขียน
อ๋อ
Animal Farm
โอ
ซึ่ง้เป็นหนังสือที่ท่านนายกเราเคยเคยแนะนำ
นาย แนะนำให้อ่าน
อ่า
โอ้โห ยิ่งฟังเรื่องราวนี้ยิ่งต้องไปดูว่านายนายกแนะนำ Animal Farm ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ที่มาที่ไปเป็นยังไง โอ้โห นี่มันเกี่ยวกับการเมืองล้วนๆเลย
สองเรื่องเลยนะว่ามีหนังแล้วคอการเมืองสองเรื่องเลย
เออ โอ้แน่นๆเลย อาทิตย์นี้เข้าไปประมาณเจ็ดเรื่อง
อืม
ชอบ
จะได้ดูกี่เรื่อง <laughs> ด้วยเวลาด้วย
ของของเก่ายังดูไม่ครบ
ใช่
ใครชอบหนังผีใครชอบแอนิเมชันใครชอบอะไรที่เป็นสาระสาระก็เลือกครับเลือกเลือกดูกันตามใจชอบ
ครับ ใช่หลายรสนะก็ถือว่าหลากหลายถือว่าเป็นเป็นเป็นประโยชน์กับคนดูนะเป็นข้อเป็นโชคดีของเรา
ครับก็นี่ก็เป็นหนังใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวเลข
ครับ
box office ที่รายงานไป ก็ทั้ง box office ก็น่าตื่นเต้นดูซิว่าสัปดาห์หน้าหนังใหม่เจ็ดเรื่องอะไรจะเข้าอันดับหนึ่งบ้างเดี๋ยววันศุกร์เรามาว่ากันเรื่องนั้น ก็แหม ช่วงนี้เดินเข้าโรงบ้างไหม
ไม่ได้เข้าเลยครับ
ผมก็เดินไปสำรวจตลาดบ้าง
ครับ
ก็โรงหนังก็
เป็นไงครับ
มันก็ยังเงียบๆอยู่
เงียบนะ
ยังเงียบๆอยู่ผมว่าแต่อาทิตย์นี้น่าจะคึกคืนนะเพราะมันมีหลายสไตล์ขึ้น
อืม
ก็ลองดูกันครับคนที่ว่างตอนนี้เราไม่ติด โควิดกันมาสามสิบกว่าวันละ
ใช่ก็ถือว่าคลายล็อกไปไปไปหลายครั้งแล้วนะ
คนประเทศ ผับบาร์ก็เตรียมจะเปิดละ
ครับ
โรงหนังก็ถ้าท่านมีโอกาสถ้าเงินในกระเป๋าท่าน
เงินเดือนออกพอดีอาจจะนะอาจจะนะเออ
ถึงอ้าอ๋ออ๋อ ก็ลองแวะเวียนเข้าไปโรงหนัง
ครับ
นะครับ ก็เรื่องสุดท้ายแล้วกันอันนี้
ครับผม
สำหรับช่วงเนี้ย ผมเวลาเลื่อนฟีดหรือว่าหรือว่าดูในโลกโซเชียลเนี่ย เด็กหงเนี่ย เขา
คุณเดี๋ยวก่อนศุกร์ที่แล้วคุณหายไปคุณไปขึ้นรถแห่หรือเปล่าคุณเอส
อะ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ผมมาไปต่างจังหวัด
อ๋อ
ผมก็วันนี้แหละผมไปเช็ค มนต์รักดอกผักบุ้งด้วย
อ๋อ
ไอ้ผมไปทำธุระแล้วผมก็เอ่อไปดูกระแสต่างจังหวัด
ครับ ครับผม
แวะร้านข้าวต้มบ้างสั่งข้าวต้มกับผักบุ้งไฟแดงบ้าง
อ่าอ่า
แล้วลองชิมแต่ละผักบุ้งแต่ละที่ถึงได้รู้ไงว่าจังเฮ้ยทางใต้นี่เขาแบบ
อ่า
คึกคักนะ
อ่าอ่า
อ่าผักบุ้งอ่ะ
ครับ
ผมก็เลย ก็เลยแวะไปต่างจังหวัดวันนี้กลับมาละตอนแรกคุณจะไล่ผมออกไปแล้วเนี่ย
ครับ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วไม่ทัน
ที่ที่แล้ว แต่ไม่เป็นไรอ่ามาเรื่อง
อ่า
liverpool เนี่ย
ครับ
liverpool เอ๊ะทำไมเรามาพูดเรื่อง liverpool ใหม่เพราะว่าอะไรครับคุณ
เป็นแชมป์เลยครับ
ใช่เป็นแชมป์แต่เป็นแชมป์ไม่พอเพราะว่า เวลาเราคุยเรื่องสังคมเรื่องของบริบทอะไรที่มันดู popular
ครับ
เราจะดึงเข้าหนังอยู่แล้ว
อืม
มี สารคดีเรื่องหนึ่ง
ครับ
บังเอิญผมก็ได้ไปดูเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เกริ่นไปบอกว่าตอนนี้พวกเด็กหงส์อ่ะเขาจะเบ่งบาน
อืมมีความสุขนะ
คือ คือใส่เสื้อหงส์แล้วไม่อายใครอ่ะ
ใช
ถ้าก่อนหน้านี้สักสี่ห้าปีที่แล้วอ่ะถ้าใส่เสื้อหงส์ออกจากบ้านเนี่ย
่
อื้อหือ
ก็เขินๆนิดนึงค่อยค่อยใส่ตอนได้แชมป์ถ้วยแชมป์อะไรมัน
คือ เขินอะไร ไม่เขินอย่างเดียวดิพอหันหลังปุ๊บพวกล่อเลยอ่ะคือแบบ กล้าใส่ออกมาจากบ้านอีกเหรอ
อ่า
เออก็ปีนี้เนี่ยเอ่อสามสิบปี
ครับ
ที่แฟน liverpool อดทนมานาน
ต้องบอกว่ารอคอยนะ
วันที่สามเนี่ยครับวันที่สามเนี่ย liverpool แมนซิตี้เนี่ย จะเป็นวันปลดแอกของทุกท่าน
ใช่
บางคนบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินก็ซื้อเสื้อละ
อืม
ขอซื้อของจริงละ
ต้องเก็บไว้หน่อยละ
ต้องเก็บละ ว่าเพราะว่าเพราะว่ามันครั้งแรกในรอบสามสิบปีแล้วมันเกี่ยวกับหนังยังไง
ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าไงเคยมีสารคดีนะ
เออ
ที่เล่าถึง steven gerrard นะ
ชื่อเรื่อง Make Us Dream
ครับ
อ่าที่ดูได้ดูได้แบบถูกต้องเลยก็ที่ Amazon
อเมซอนนะอืมมีซับไทยไหม
Prime คือ มีสิ
มีอืม
อ่าดูที่ Amazon Prime ที่ผมจะเล่าก็คือ สำหรับแฟนที่ แฟนใหม่หรือแฟนเก่าก็แล้วแต่ คนที่คุณต้องพูดถึงคือสตีเฟนเจอร์ราร์ด
ใช่
เพราะว่าสตีเฟนเจอร์ราร์ดเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่กับทีมมา เกือบยี่สิบปีอะ
ใช่
แล้วเป็นกัปตันทีมที่นานที่สุดของ liverpool
เท่าไหร่ครับ
สิบสองปี
โอ้โห
ตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบห้า
ครับคือแกนี่เป็นต่อจากน่าจะซามิฮูเปียนะ
โอ้โห
แล้วก็มาเป็นเจอร์ราร์ดพอหมดเจอร์ราร์ดก็มาเป็นเฮนโดนี่แหละ
อืม คือ ใช่คือถามว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวกับเจอร์ราร์ดยังไง
ครับ
ก็ต้องไปต้องไปว่า ความทุ่มเท
อืม
ของนักเตะคนหนึ่ง ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อยู่กับทีมแบบไม่แปรพักอะ
ใช่จับ
แต่จะนับจะนับว่าไป แอล เอ Galaxy นั่นมันมันบั้นปลายละ
บ้านปลายแล้ว
เหมือนไปโชว์ตัวมากกว่าอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่
นะครับก็ถามถามว่าแชมป์ปีนี้ของ liverpool เนี่ยก็ก็เรียกว่าต้องมีชื่อเจอร์ราร์ด แม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้
ครับ
เขาไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ทำทีมสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ทั้งแฟน แฟนแฟนหงส์
ครับ
แล้วก็นักเตะรุ่นใหม่
อืม ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอคอนของ
เป็นไอคอน
เด็กหงส์ยุคนี้นะเป็นแรงขับเคลื่อนให้สโมสรมาตลอด
เพราะนั้นเพราะนั้นผมก็เลยจะแนะนำว่าก่อนถึงวันที่สามเนี่ยถ้าใครเป็นสมาชิก Amazon Prime แต่เขาเขาใช้ฟรีเดือนหนึ่งด้วยนะ
ครับ
หรือยังไม่เป็นสมาชิกลองไปดู Make Us Dream
อืม
เห็นความทุ่มเทเห็นความเอ่อเห็นเป็นสเกลเซอร์อะ
อืมอืม
คือความที่เขา loyalty กับ liverpool จนนาทีสุดท้าย
ใช่
คนชอบไปล้อตอนลื่นล้มเนี่ย
อ่าใช่
วืดอะ
แหมมันช็อตนั้น
ว้าวอะ
แต่แฟนผมผมว่าก็ก็ไม่โกรธนะ ก็โอ้เขาทำให้สโมสรมาขนาดนั้น
มัน คือแมตช์นั้นนะต้องบอกว่ามันทุกอย่างมันอยู่บนบ่าเขาคนเดียว
ใช่
เวลาคุณนึกอะไรไม่ออกอะ แฟนแฟนก็จะหันไปหาเจอร์ราร์ด
ใช่
คิดดูดิตอนที่ช่วงช่วงเจอร์ราร์ดฮอตๆอะ มูรินโญ่เนี่ยพยายามติดต่อตลอด
ใช่
แต่จะอยู่เชลซีมีข่าว
คือแกจะไปแล้วนะแกจะไปหลายรอบแล้วแต่ว่าตอนนั้นแกได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก
เนอก็ไม่ไป
แกก็เลยยังอยู่หรือหงต่อ
เอ่ แต่เชลซีก็เคยตื้อมูรินโญ่ย้ายไปเรอัลมาดริดก็พยายามจะ
อืมแกอยากได้มากแกชัดเจนมาก
ถ้าถามว่าเจอร์ราร์ดก็บอกว่าถ้าผมได้แชมป์กับเชลซี ผมได้แชมป์กับเรอัลมาดริด
ครับ
แล้วผมจะเอาแชมป์ไปโชว์คนในหมู่บ้านผมได้ยังไงคนที่บ้านได้ยังไง
นี่อืมอืม
ผมมันเป็นเด็กสเกาเซอร์ตั้งแต่สายเลือด
ครับ
นี่คือความภักดีของ Steven Gerrard
ครับ
แล้วก็นำมาสู่สารคดีที่เป็นหนังนะครับ Make Us Dream เนี่ยนะฮะก็อยากให้แฟนๆหงหรือไม่แฟนหง
ก็ดูได้นะ
ลองแวะ
ใครที่ชอบดูฟุตบอลนะ
แวะเข้าไปคลิกหน่อย
ครับผม
นะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับแฟนๆหงแดงทั้งหลายตั้งแต่ปี เก้าสิบ ท่านอาจจะโดนล้อมา สามสิบ ปี วันนี้นะครับ
ถึงเวลาที่ท่านจะได้เอาคืนแล้วครับ
ถึงเวลาที่ท่านจะเอ่อกลางแล้วก็ พูดเต็มปากไปเลยกูแชมป์อ่ะ
ใช่ใช่
ท่านพูดได้เต็มปากแล้วนะครับ
ใช่แล้วก็ซิตี้ก็เห็นบอกว่าจะตั้งแถวปรบมือให้กับให้เกียรตินะนัดที่จะเจอกัน
แต่แต่ แต่แต่ท่านต้องนิดหนึ่งนะครับสำหรับแฟนหงส์
ครับ
liverpool แมนซิตี้เนี่ย พอท่านเถลิงเกียรติเป็นแชมป์ปุ๊บเนี่ย ท่านอย่าว่าวไปแพ้แมนซิตี้นะ
เขาอาจจะส่งเด็กลงก็ได
มันดู มันดูไม่สมเกียรติ
้ อ๋อ
นะครับก็สำหรับแฟน liverpool ก็เตรียมดูบอล
อ่า
ก่อนดูบอลผมก็แนะนำให้ดูหนังสักเรื่อง
ครับ
สารคดี Make Us Dream ครับวันนี้ก็
ประมาณนี้นะ
หมดนะ หมดเวลา
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์ให้คอมเมนต์เรื่องอะไรดี
โถคอมเมนต์เรื่องอะไร พูดไปกี่เทปไม่มีใครคอมเมนต์เลย
<laughs> โอ้
<laughs> เอาครับท่านอยากจะคอมเมนต์ว่าไอ้สองตัวนี้มัน วิจารณ์เราก็ได้
อืม
หรือทายทักมาก็ได้ว่าหนังเรื่องอะไรขึ้นอันดับหนึ่งอยากให้คุยกับเราบ้าง
หรือว่าไปดูหนังเรื่องอะไรมาก็ได้นะ
เออคุยกับเราบ้างเพราะตอนนี้เราก็เหมือนคุยกันอยู่แค่สองคนอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> เอาละครับเดี๋ยววันศุกร์เจอกันอีกที
ก็จริงอ่ะ ฮอตบ็อก
Hot Box แล้วก็วันจันทร์เหมือนเดิม
ครับ
เอ็ด แอ แชร์หนัง
ครับผม
วันนี้หมดเวลาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ